สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยในรายการ World of Speed ครับเราจะนำภาพมันๆในวงการมอเตอร์สปอร์ตมาท่านผู้ชมได้ชมกันสำหรับวันนี้ครับเราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyota Racing Car Thailand 2021 สนามที่ 1 ณ สนามพีระเซอร์กิตพัทยามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน 2 รุ่นครับในรุ่นของ C38 แล้วก็ในรุ่นของ F2 F4 F5 ครับ
คุณจะได้รับการดูแลที่ดีกว่า
5 ปีนะคะนะคะอย่ามาให้5 ปี รับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง 5 ปี
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน 5 ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
The next chapter of the pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New PCX 160
ใหม่ DTG Sport นึบ มั่นใจ ไม่กระด้าง จาก YSS
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดยแว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ King เซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ เข้าสู่บรรยากาศของสนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับแหมบรรยากาศอย่างนี้ครับ อากาศฝนครึมๆอย่างนี้ครับ รายการโตโยต้าเรซซิ่งคาร์ไทยแลนด์ครับสนามที่ 1 แข่งขันกันเมื่อวันที่ 14 มีนาคม นี่รุ่นนี้ครับ บรรยากาศของสนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะครับในรุ่นนี้ครับรุ่นแรกนี่ในรุ่น F6 ครับแหม F6 นี่เป็นรถรุ่นนู้นครับ 20 ปีขึ้นมาแต่ละคันละคันเนี่ยขับหน้าขับ 2 รถญี่ปุ่นรถยุโรปมีหมดครับมิสเตอร์อุดนี่หมายเลข 1 โดยมีวัชรพงศ์หมายเลข 38 ครับ นำขึ้นมานี่เอาและตอนนี้หมายเลข 38 วัชรพงศ์ขึ้นนำเป็นเจ้าฝูงและตอนนี้มิสเตอร์อุดนี่หมายเลข 1 ตามมาเป็นอันดับที่ 2 62 อีกคันหนึ่งครับกิตอุกฤษมากสัมพันธ์ อุดที่ใช้ BM ครับ ตอนนี้ยังไล่ 62 62 อุกฤษยังขึ้นนำเป็นเจ้าฝูงครับอุดพยายามเข้ามาตอนนี้เข้า 100R 100R ตรงนี้ครับปราบเซียน BM เบนซ์ครับเบนซ์รถเบนซ์ครับเบนซ์นำหน้าครับโอ้โหเมอร์เซเดสเบนซ์ตอนนี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วตอนนี้ตามมาด้วย BMW อุกฤษนี่ใช้เมอร์เซเดสเบนซ์แล้วก็มิสเตอร์อุดที่ใช้ BMW อันดับที่ 3 ก็ยังเป็น BMW ครับหมายเลข 4 หมายเลข 4 นี่สเตฟานมิสเตอร์สเตฟานใช้ BM เหมือนกันครับแล้วก็มีโฟล์คสวาเกนมาอีกหนึ่งครับอัมพลพรมช่วยหมายเลข 24 โฟล์คสวาเกนรถยุโรปรถเยอรมันครับตามขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4 หมู่ธรรมดาที่ไหนครับท่านผู้ชมครับ 1 2 3 4 นี่ แข่งขันกันทั้งหมด8รอบครับในรุ่นของ F6 ขึ้นนำแล้วอุดแทงซ้ายขึ้นมาสุดทางตรงนี่ขึ้นมานำมาจากฝูงแล้วตอนนี้อุกิตนี่ล่วงมาเป็นอันดับที่2เตฟานอยู่อันดับที่3เอาละครับโดนหามนะครับ Mercedes-Benz โดนหามครับโดน BMW หามแล้วครับอุดหนีออกไปเซฟานพยายามครับบิดเข้าไปอีกคันหนึ่งครับอุดบอกไม่เล่นด้วยครับต้องหนีให้ขาดครับตอนนี้เข้า100R มิสเตอร์อุดนี่ทำมาหากินอยู่พัทยาครับหมายเลข4เซฟาน ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่4ตอนนี้หมายเลข168 168สุเมธวรพาสพฤกษ์ครับในรุ่น F6NA นี่คันนี้รถ Volkswagen ของอัมพลพรหมช่วยตกไปอยู่อันดับที่5เตฟาน ช้าลงไปนิดหนึ่งครับหมายเลข4ช้าลงไปแต่มิตซูอุดนี่เวลาต่อรอบของมิตซูอุดนี่โอ้โห1 นาที 11ครับเวลาดีมากครับสำหรับมิตซูอุดหมายเลข1อุกิตแผ่วลงไปครับตอนนี้นี่เอาละ38ขึ้นมาอีกหนึ่งคันแล้วครับตอนนี้ อัมพลพงษ์ช่วยทำยังไงครับต้องหนีแล้วครับ สาเทวัชรพงศ์วิริยานนท์ครับแรงขึ้นมาครับโตต้าดีเอ็กตัวนี้นี่สุดตัวแรงเหมือนกันครับอัมพลพรหมช่วยจะไหวไหม1 2 3 4 1 6 8อันดับที่4อัมพลพรหมช่วยอันดับที่5และอันดับที่6เป็นของรถหมายเลข38วัชรพงศ์วิทยานนท์ครับในรุ่น F6T สเตฟานครับหมายเลข4เอาละเซฟานครับ168ตอนนี้หมายเลข168สุเมธเห็นแล้วเห็นท้ายเซฟานแล้วครับ สุเมธนี่อยู่อันดับที่4เซฟานนี่อยู่อันดับที่3นี่โตต้า DX แต่ข้างในเนี่ยเพียบเลยครับเต็มเต็มมาเลยครับนี่ <laughs> เครื่อง KE นี่ไม่ต้องห่วงครับ โอ้ท้ายเป็นนิโตเฮดเดอร์เทอร์โบเร็วแรงไร้ขีดจำกัดครับสำหรับสุเมธวรพาสพฤกษ์นี่ F6NA อุดหนีออกไปครับ อุกิจพยายามครับโอ้โหเมเซเดสเบนซ์ตัวนี้ไล่ไม่เข้าครับ1 นาที 13โอ้ยห่างกัน2วิครับและรอบนี้ มิสอุดนี่1 นาที 112ในขณะที่ อุกฤษนี่1 นาที 130ครับ เอาคนละรอบครับ168ขึ้นมา168ขึ้นมาสุเมธขึ้นมาโอ้โห โอ้โหขึ้นมาได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับตอนนี้168ขึ้นมาอยู่อันดับที่2แล้วโอ้โห บอกแล้วอย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจครับตอนนี้ อ้าวหมายเลข4เอาคืนไหมเอาคืนจริงๆครับเซฟานเอาคืนครับ168ได้ไหมแทงซ้ายขึ้นมาไต่เขาตรงนี้ครับ สุเมธต้องพยายามเติมเข้าไปครับอยู่เธอหลังเขาเนี่ยโอ้ยรถมันแรงมากคนละชั้นเลยครับตอนนี้นี่ เซฟานยังอยู่อันดับที่3ครับ62นี่อ้อ62อุกิต อยู่ที่2แต่อุดนี่ไปไกลแล้วครับมีจอดแล้วครับหมายเลข449เอกพันธ์โมสันเทียจอดครับจอดไป1คันแล้วครับเรียบร้อยนี่คือผู้นำครับหมายเลข1มิสเตอร์อุส ในรุ่นของ F6T โอ้โห62ครับยังอยู่ครับอุกิจมากสัมพันธ์สเตฟานครับหมายเลข4ขออภัยด้วยเมื่อสักครู่นี้ สเตฟานหมายเลข4อุกิจนี่เขาใช้หมายเลข62ครับ จับตาดูหมายเลข38ครับขยับขึ้นมาอีกแล้วครับหมายเลข38นี่ โอ้โห38ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ครับ38นี่ดูดีๆครับ38นี่อาจจะเป็นม้ามืดก็ได้ขึ้นมาแล้ว38ขึ้นมาอยู่ติดสเตฟานแล้วตอนนี้38วัชรพงศ์วิทยานนท์นี่ นี่ไงโตโยต้าจะไล่บี้รถยุโรปนี่จะไล่ จะโดนบี้ของรถเอเชียหรือเปล่านี่ดูครับดูให้ดีครับท่านผู้ชมครับ38นี่วัชรพงศ์ ตอนนี้วัชรพงศ์38ขึ้นมาอยู่อันดับที่เท่าไหร่ที่3หรือเปล่าน่าจะเป็นที่3น่าจะเป็นที่3ยังครับอยู่ที่4ครับมาที่4ครับเพราะเซฟานได้อยู่อันดับที่3เซฟานนี่ก็หนีไม่ออกเหมือนกันครับโอ้8รอบสนามครับท่านผู้ชมครับ เซฟานเห็นแล้วครับเซฟานเห็นแล้วครับว่าวัชรพงศ์มานี่ตรงนี้ก็ปิดแล้วต้องปิดครับเป็นที่อยู่นี่โอ้โหเข้า S1 ที่สวยงามงามโอ้โหช่วงล่างนี่สุดยอดจริงๆครับ ไหวไหมแต่ความพลิ้วนี่ต้องให้หมายเลข38ครับความคล่องตัวของโตโยต้าคันนี้นี่เอาละตรงโค้งโตโยต้าแทงขวาขึ้นมาอย่างไม่ได้ครับโอ้โหมีตัวแปรอีกหนึ่งคันครับ ตัวแปรอีกหนึ่งคันครับหมายเลข185โอ้185อีกคันหนึ่งน่ากลัวครับคันนี้นี่ เอาไม่ใช่186ไม่ใช่185 186 186นี่สุเมธวรพาสพฤกษ์นี่เป็นตัวแปรอีกหนึ่งคันหน้าก็ขึ้นมาแล้วสุดทางตรงนี่บอกแล้ว38วัชรพงศ์วิริยานนท์นี่ ขยับขึ้นมาโอ้เซฟานตกไปอยู่4แล้วครับตอนนี้นี่ เซฟานล่วงแล้วครับตกไปอยู่ที่4แล้วก็หมายเลข38วัชรพงศ์นี่ ขึ้นมาอยู่อันดับที่3เอา62หายไปไหนครับโอกฤษโอ้ยังอยู่เมอร์เซเดสเบนซ์ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ที่2ที่1นี่มิสเตอร์อุด รอบสนามครับในรุ่นของ C38 รุ่น F6 ครับขออภัย F6 มีโฟล์คสวาเกนอยู่2คันครับตอนนี้นี่คันรีบหมายเลข53 53เศรษฐวิทย์คุณารัตน์อังกูลในรุ่น F6 อยู่70มาอีกหนึ่งคันครับ70อิทธินัน มีโมลีนี่ อีกหนึ่งคำใช้โตโยต้า DX ครับตอนนี้อยู่อันดับที่12 แหมโฟคันนี้สวยงามครับโอ้โห ปาวานทางหลังนี่ <laughs> มันหนักไปหรือเปล่าครับหมายเลข53ครับเศรษฐวิทย์ คุณารัตนกูลครับ เวลาต่อรอบของเขา1นาที22เอาแล้วที่2เอามาติดแล้วครับตอนนี้38มาแล้ววัชรพงศ์ไล่ติดอุกฤษมาแล้วครับอันดับที่2และอันดับที่3ครับเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
The next chapter of the Pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New PCX 160
ที่สุดแห่งความเร้าใจกับสไตล์ Naked Sport Born of Darkness Yamaha MT-15 สีใหม่
YSS Suspension โช้คอัพแบรนด์ไทยระดับ World Class ยืนยันคุณภาพด้วยแชมป์รายการระดับโลก
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับเรามาดูครับว่ารัชพงศ์กับอุกฤษนี่ ใครจะขึ้นไปอยู่อันดับที่2เพราะว่าอันดับที่1ไม่ต้องห่วงเลยครับมิสอูดิไปไกล เมอร์เซเดสเบนซ์นี่จะหนีโตโยต้าได้หรือไม่นี่มาดูกันครับโอ้โห นี่คืออันดับที่2ครับสุ อุกฤษมากสัมพันธ์ ชิดเข้ามาแล้วครับ มาดูตรงโค้งฮอนด้าเนี่ยอันนอกรอบไม่เกี่ยวครับนอกรอบถงฟ้าขึ้นแล้วนอกรอบครับ สองคันนี้ไม่แก่168กับโฟล์คสวาแกนนี่นอกรอบ BM นี่ลอยลบไปใครไม่เกี่ยวถอยไปตรงนี้ครับสิงห์จังหวะตรงนี้ครับติดรถนอกรอบเอา168แหวกกลางมาแล้วโอ้โหตอนนี้นี่อุกิจแหวกกลางขึ้นมาแม่ วัชรพงษ์ใช้จังหวะตรงนี้นะครับธงฟ้าขึ้นลงมาอย่างนี้ต้องหลบครับอุดเข้ามาแล้วก็หมายเลข1โอ้โหรอบสุดท้ายแล้วด้วยรอบสุดท้ายเอาละใช้จังหวะนอกรอบตรงนี้ติดรถนอกรอบตรงนี้นะครับสำหรับหมายเลข38กับหมายเลข62คู่นี้ครับ62สุดทางตรงสุดทางตรงตรงนี้ขึ้นเขานี่ ใครจะชิงขึ้นเขาก่อน62ยังอยู่เหมือนเดิมครับอุกฤษนี่ยังได้ในอยู่ยังอยู่อันดับที่2ในขณะที่วัชรพงศ์วิริยะยานนท์นี่ยังอยู่ที่3แล้วก็เป็นรอบสุดโอ้หลุดออกไปตรงนี้โอ้โหเสียของอย่างนี้เสียของโอ้โห รอบสุดท้ายครับสำหรับอุกฤษครับล้นและเกินออกไปทุกสุดทางตรงก่อนขึ้นเขานี่เองครับ ทำให้วัชรพงศ์วิริยานนท์นี่ขึ้นมาอยู่อันดับที่2ตอนนี้ เอาลอยอาต้องเอาคืนครับโอ้โห เสียของจริงๆครับเสียของจริงๆรถทุเรียนครับเหมือนรถทุเรียนมาจากจันทบุรีครับมาทุกสูงครับ โอ้โห มาสไลด์แหกโค้งตรงใกล้ๆถึงกรุงเทพนี่เองครับเอาละต้องเอาคืนต้องเอาคืนอุกฤษมาสัมพันธ์นี่ต้องเอาคืนครับ ไหวไหมมันแค่อีกรอบเดียวไม่ง่ายครับไม่ง่ายจริงๆไม่ง่ายครับเขา S1 ครับ ต้องเอาคืนตรงโค้งโตโยต้าเหลืออีก3โค้งเท่านั้นครับ เอา S2 ตรงนี้เหลืออีก2โค้งธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าเหลืออีก2โค้งโอ้โหสไปเลอร์หลุดครับสำหรับหมายเลข38นี่ครับมิสอุดรับธงหมากรุกเป็นคันแรกเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูครับอันดับ2และอันดับที่3นี่จะเป็นของใครจะเป็นของใคร38และ62ตรงนี้ครับติดรถนอกรอบ70ติดรถรอบโอ้โห สุดยอดครับหมายเลข38วัชรพงศ์วิยานนท์นี่ ปิดได้สวยตั้งการ์ดปิดได้สวยครับอันดับที่2วัชรพงศ์อันดับที่3อุกิจครับเซฟานอันดับที่4ครับหมายเลข4และอันดับที่5นี่ หมายเลข168เป็นของสุเมธบรพาสพฤกษ์ครับเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ F6 ครับโอ้มันจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในรุ่นต่อไปนี่รุ่นต่อไปเนี่ยมันเหมือนกันมันหยดจริงๆครับท่านผู้ชม รถทั้งหมด29คัน สมัครมา29คันแม่แต่ qualify แล้วเหลืออยู่ไม่กี่คันวิ่งอยู่ประมาณ10 15 คันเท่านั้นเองครับในรุ่นของ C38 172ประสบโชคแสนพรชัย17ระพี279อนันต์ชัยทวินมาศนี่ รุ่นนี้วิ่งทั้งหมด6รอบสนามครับ6รอบสนาม C38 ปล่อยแบบ rolling สักไฟแดงกลางสนามดับแล้วเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เปิดเกมได้สวยครับผู้นำนี่หมายเลข172ประสบโชค แสนพรชัยขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับตอนนี้ โอ้โหนำไปไกลมากเลยทีเดียวครับรอบแรกนี่ตามมาด้วยหมายเลข17ครับระพี สุพัฒน์พิรมโอ้โห ขับเคลื่อน4ล้อครับ Open 4x4 2 คันครับแล้วก็ Super NA นี่หมายเลข279ตามมาเป็นอันดับที่3 342ครับขยับขึ้นมาหมายเลข11ระพีครับ รถทั้งหมดนี่โอ้โหเยอะครับทั้งหมด29คัน แข่งกัน2 race ครับใน race ที่1 race ที่2นี่เป็น race ที่2ครับของการแข่งขันการแข่งขันนี้เริ่มตั้งแต่เราแข่งขันเมื่อวันที่14มีนาคมที่ผ่านมานี่หมายเลข17ครับระพีสุพัฒน์พราภิรมย์ครับโอ้โห ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่2 324 324มาอยู่อันดับที่3ครับปัญญาคนเพียร ยังอยู่อันดับที่3มาอีก2กันโอ้โห ตรงนี้ครับอีลุงตุงนำมาเลยครับโตต้าดีเอ็กคันนี้ครับ439วัฒนศักดิ์คงมั่น ขับขึ้น2ล้อครับตอนนี้นี่324อีกคันหนึ่ง324ปัญญาคงเพียร แต่ผู้นำนี่172ประสบโชคดีไปไกลแล้วครับไปไกลแล้วครับไม่รอเพื่อนแล้วครับตอนนี้นี่ สเปสปะเต็ม track เลยครับในรุ่นนี้นี่รุ่น C38 ถือว่าเป็นรุ่นมือใหม่ เป็นรุ่นมือใหม่ขึ้นเขาลงมา racing line ไม่รู้ว่าใครของใครแล้วก็ลายสนามนี่ลายสะดวกเลยครับ 279 มาอีกคันหนึ่งครับนันทชัยสวินมาศครับซูเปอร์ NA 279 คันนี้ครับโอ้โหรถสวยครับรถสวยจริงๆ เป็นมิซูบิชิครับและตามมาด้วยมิซูบิชิอีกคันหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วย Honda คันนี้ Honda นี่คือผู้นำครับหมายเลข172ประสบโชคเวลาต่อรอบของเขา1นาที1:09โอ้โหเวลาดีมากเลยครับโอ้โหวิ่ง1นาที10เนี่ยก็ไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับอันดับที่2คันนี้ก็มิซูอีกหนึ่งคันครับหมายเลข17ละพีสุพัชชาพิรมครับ เวลาต่อรอบของเขา1นาที12ก็เร็วครับแต่ยังไม่ไล่ไม่ทันครับไล่ไม่ทันคันนี้วิ่ง172วิ่ง1นาที10พยายามก็จะไล่ครับยิ่งไล่ยิ่งห่างยิ่งไล่ยิ่งห่างแล้วอันดับที่3ตามมา324ครับปัญญา324ปัญญาคนเพียรวิ่ง1นาที15เอาละมาอีกคันหนึ่งครับตอนนี้ครับเอ้าเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
คุณจะได้รับการดูแลที่ดีกว่า
5 ปีนะคะนะคะอย่ามาให้5 ปีรับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง5 ปี
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน 5 ปีต้องยามาฮ่าเท่านั้น
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave 110i เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
ใหม่ DPG Sport นึบ มั่นใจ ไม่กระด้าง จาก YSS
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ลาสต็อป รายการ World of Speed นำเสนอโดยแว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับผู้นำนี่ยังเป็นของรถหมายเลข172ติดรถไม่ทันนอกรอบนอกรอบเลยครับนอกรอบไม่เกี่ยวคนอื่นไม่เกี่ยวถอยไป โอ้โหแรงจริงๆครับแรงจริงๆสำหรับประสบโชคนี่เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อมิซูบิชิครับขับเคลื่อน4ล้อ สีสันนี่ถลอกปอกเปิกทั้งคัน17อีกคันหนึ่งครับคันนี้ก็ขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกันครับ มิตซูบิชิเหมือนกันอีโว แต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนครับ ดูไม่ออกเลยครับใส่สเกิร์ตมานี่เอ้าไม่เกี่ยวติดรอบนอกรอบถอยไปหลบหน่อยพระเอกมา279อีกคันหนึ่งครับนันทชัยนี่คันนี้อยู่อันดับที่3ขึ้นมาอยู่อันดับที่3แล้วคันนี้ เป็นมิตซูบิชิอีโวเหมือนกันครับอยู่อันดับที่3โอ้โหมิตซู3คันเลยครับ1 2 3นี่ อันดับที่4 3 2 4ครับตอนนี้ขยับขึ้นมาปัญญาคนเพียร ปัญญาคนเพียรนี่คันนี้ขับหน้าครับเป็นรถขับหน้า324โดยมีหมายเลข439วัฒนศักดิ์คงมั่นนี่ ตามมาเป็นอันดับที่5นี่324ครับอยู่อันดับที่4คันนี้ มิตซูเหมือนกันสวยครับโอ้โหมิตซูหมดเลยครับ1 2 3 4โอ้โห นี่439มิตซูเหมือนกันครับโอ้โหมิตซูทั้งหมดเลยครับ43ที่8นี่1 2 3 4 5อันดับที่6ตอนนี้ทัศนัยนุ่มแก้วเหนือได้178นี่คันนี้ครับคันสีเหลืองๆฮอนด้านี่อยู่อันดับที่6ยังไง439ไม่ยอมวัฒนศักดิ์ไม่ยอมได้ยังไง เราเล่น overall อันดับ1ถึง5ครับ เพราะว่าถ้วยรางวัลมีอยู่5ใบแยกรุ่นนี่ในรุ่นขับ4นี่172อันดับที่1 17สุรพีอยู่อันดับที่2ถ้าขับ4นะครับแล้วก็187อันดับที่3หมายเลข101พิชิต <laughs> อยู่อันดับที่4ครับถ้าแยกรุ่นเอารอบสุดท้ายนะครับตอนนี้นี่ แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่แยกรุ่นครับเราดู overall แต่ถ้าแยกรุ่นแล้ว Super NA นี่หมายเลข179อยู่อันดับที่1ถ้าเป็นเทอร์โบขับเครื่อง2ล้อนี่ก็เป็นหมายเลข324อยู่อันดับที่1คือปัญญาคนเพียร โอ้โหไฟแลบเลยครับไฟแลบออกฝากระโปรงแล้วตอนนี้นี่279ในอยู่อันดับที่3 overall นันทชัยทวินมาศ Super NN ในรุ่นเขาอยู่อันดับที่1แต่ overall นี่อยู่อันดับที่3นี่324อีกคันหนึ่งครับปัญญาคนเพียรนี่ในรุ่นของเทอร์โบขับเคลื่อน2ล้ออยู่อันดับที่1แต่ overall นี่อยู่อันดับที่4เรามาดู overall กันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ429ไอ้439 439นี่อยู่อันดับที่5มา เอา120นี่ไม่เกี่ยว120ไกลมากแล้ว120นี่ อยู่นู่นอยู่อันดับที่10ครับพีรพัฒน์สังคิด นี่คือผู้นำครับเหลืออีกเพียงแค่2โค้งเท่านั้นครับ เหลืออีก1โค้งครับธงหมักลุกรออยู่ข้างหน้าครับเข้าทางตรงสำหรับประสบโชคแสนพรชัยโอเพ่น เรียบร้อยรับธงมากรุ๊ปเป็นครั้งแรกครับหมายเลข172ครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้เลยครับมั่นใจมากเพราะคู่ต่อสู้หมายเลข17ระพีสุภัทราภิรมย์นี่อยู่ไกลมากเลยทีเดียวนี้ครับอันดับที่2 1กับ2เข้ามาแล้วครับอันดับที่3นี่เป็นของหมายเลข17279นันทชัยสวินมาศครับอันดับที่4เป็นของหมายเลข324ปัญญาคนเพียร และก็อันดับที่5นี่เป็นของหมายเลข439วัฒนศักดิ์คงมั่น ก็เรียบร้อยครับ ก็อันดับที่1ประสบโชคแสนพรชัยครับอันดับที่2ระพีสุภัทราภิรมย์ อันดับที่3นนทชัยทวินมาศอันดับที่4นี่เป็นของปัญญาคนเพียรและอันดับที่5วัฒนศักดิ์คงมั่น เรียบร้อยไปครับในรุ่นของ 438 เกมมันๆอย่างนี้แม่ต้องให้คุณอดิศักดิ์มาสอบโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันนะครับ ก็เกมมันๆอย่างนี้ครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายงด้วยนะครับดูแล้วนะครับแล้วโยงเองก็จะนำภาพมันๆในวงการมอเตอร์สปอร์ตทุกประเภทนะครับทุกประเภทมาให้ท่านผู้ชมชมกันในรายการ World of Speed ครับวันนี้เวลาหมดแล้ว ผมชาลวีมาคล้ายหรือนายงครับพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ